โอ้โห ปลาเยอะมากครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวบ้านจังเอินพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวน้ำตกมวกเหล็กที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนรุกขชาติมวกเหล็กแล้วนะครับ ซึ่งน้ำตกมวกเหล็กก็จะตั้งอยู่ภายในสวนรุกขชาติมวกเหล็กนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ มีร้านขายอาหารเยอะมากครับ ลานจอดรถก็กว้างขวางครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปที่น้ำตกมวกเหล็กกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่จะเดินเข้าไปยังน้ำตกนะครับ นี่ครับระยะทาง 150 เมตรครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ เหมือนได้ยินเสียงนกด้วยครับ เดี๋ยววัดไข้ที่จุดคัดกรองก่อนนะครับ
体温正常，34.8摄氏度，请配。
มีอาหารปลาขายด้วยนะครับ
ให้ปลาที่ฝั่งโคราช
ครับถุงละ10 บาท นี่ครับ ซื้อมา2ถุงครับ เดี๋ยวไปดูน้ำตกแล้วก็ไปให้อาหารปลาด้วยครับ โอ้นี่ครับ ทางเดินก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเต็มสองข้างทางเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก มีที่นั่งให้นั่งพักผ่อนด้วยครับ มีที่นั่งเยอะเลยครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับ เดินไป เดินไปก่อน เราเดินมาบริเวณข้างทางที่จะเดินไปน้ำตกนะครับ ก็มาเจอดอกไม้ชนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าดอกอะไรครับ สีสวยมาก ลักษณะเหมือนกับดอกเข็มสีส้มเลยครับ นี่ครับ ดอกใหญ่มากครับ เนี่ย จะ พวงของดอกไม้จะเท่าศีรษะของผมเลยครับ ไม่รู้ดอกอะไรสวยมากครับ โอ้ดอกไม้สวยงามมากครับ ลักษณะของผืนป่าก็ไม่ถือว่าทึบมากนะครับ เป็นเหมือนป่าโปร่งแบบมีแสงลอดลงมาได้ครับ ธรรมชาติสวยงามมากครับ นี่ครับมีป้ายบอกด้วยทางไปน้ำตก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมวิวที่น้ำตกก่อนนะครับ แล้วจะพามาให้อาหารปลากันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบริเวณลำธารแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว นี่ครับ นี่ครับบริเวณริมน้ำตกก็มีที่ให้นั่งพักด้วยนะครับ โอ้โหน้ำตกสวยมากครับเพื่อนๆน้ำตกสวยมากครับ ตอนนี้เราก็เดินมาบริเวณอีกฝั่งของน้ำตกนะครับ ตรงนี้น้ำตกมองได้เห็นวิวสวยมากครับ นี่ครับ โอ้น้ำนี่เป็นสีเขียวเลยครับ ตรงนี้เหมือนเป็นจุดชมวิวเลยครับ
สวยมาก
ต่อไปก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปชมสะพานแขวนนะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่าง จังหวัดสระบุรีและจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วเราก็จะให้อาหารปลากันด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงสะพานแขวนแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งสระบุรีนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็สะพานแขวนสวยงามมากครับ นี่ครับปลาเยอะมากเลยครับ โอ้โหปลาเต็มเลยครับตัวใหญ่เลย ตรงนี้สามารถมองเห็นน้ำตกได้สวยงามมากครับนู่นครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันครับ เราจะให้อาหารปลาบนสะพานแขวนนี้ถุงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอาไปให้บริเวณใต้สะพานอีกหนึ่งถุงนะครับ นี่ครับปลาเยอะมากให้ไปเลย โอ้โห ปลาเยอะมากครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ตัวใหญ่มากครับ ปลาเยอะมากครับ แสดงว่าบริเวณนี้ธรรมชาติสมบูรณ์มากครับ อุดมสมบูรณ์มาก เดี๋ยวเราจะเอาไปให้บริเวณใต้สะพานอีกหนึ่งถุงนะครับ เดี๋ยวเดินไปกันครับ เดี๋ยวหาทางลงไปก่อนครับ มองมุมนี้ก็สวยงามมากครับสะพานแขวน ตรงนี้มีทางให้ลงไปได้ครับ น้ำตรงนี้สีเขียวมรกตมากครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอามาให้บริเวณนี้นะครับ โหปลาเยอะมากน้ำก็สีเขียวมรกต นี่ครับเราเอามาให้บริเวณใต้สะพานนะครับตรงนู้นเป็นสะพานแขวนที่เราเดินขึ้นไปเมื่อสักครู่นะครับนี่เราเอามาให้ตรงนี้ ปลาเยอะมากครับน้ำก็สีเขียวมรกตเลยครับ โอ้โหน้ำสวยมากครับน้ำใสมากปลาก็เยอะมาก
ไม่เห็นมันกินเลย
พอน้ำมันสะท้อนกับแสงอาทิตย์นี้สีเขียวมรกตเลยครับ ตรงนี้ไม่เห็นมีปลาเลยครับ สงสัย ยังไม่มายังไม่เห็น ปลาไม่มีนะครับบริเวณนี้
ง่ายมาแล้ว
โอ้มาแล้วครับนู่นครับเพื่อนๆนู่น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 เห็นไหมครับ ตัวใหญ่มากครับ น่าจะเป็นปลาตะเพียนมั้งครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูตรงนี้ดีกว่าครับ โอ้โหปลาตัวใหญ่มากครับนี่โอ้โห น้ำนี่สีเขียวมรกตเลยชอบมากเลยครับสีของน้ำเนี่ย นี่ครับ ปลาเริ่มมากินอาหารแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปบริเวณเหนือน้ำตกนะครับว่าจะมีน้ำตกให้ชมอีกไหมครับ เดี๋ยวเราเดินตามลำธารไปเรื่อยๆเลยนะครับ บริเวณ ริมลำธารนี้ก็ มีต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นปกคลุม
โอ้เขียว
ดูร่มรื่นมากครับ ตอนนี้เราก็เดิน มาบริเวณเหนือน้ำตกนะครับอันนี้น่าจะเป็น ต้นน้ำหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ลักษณะของน้ำนี้ เขียวมรกตเลยครับ นี่ครับน้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยครับ น้ำสีสวยมากครับ โอ้โห ยังกับสระมรกตเลย เหมือนมันจะเขียวกว่าบริเวณน้ำตกอีกนะครับ ได้ยินเสียงนกเลยครับลมลื่นมาก น้ำที่นี่นี้ทั้งเขียวทั้งใสครับ ใสจนเห็นตัวปลาเลยครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ปลากำลังแหวกว่ายอยู่ใน สระมรกตเลยครับโอ้โหเป็นแบบมหัศจรรย์ของธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับปลากำลังแหวกว่าย ตรงนู้นก็เป็นบริเวณน้ำตกนะครับ เราเดินขึ้นมานิดเดียวเอง นี่ครับปลากำลังแหวกว่าย น้ำบริเวณนี้ดูสวยงามมากครับ มรกตทั้งลำธารเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องกลับแล้วนะครับ นี่ครับสัมภาระนี้เหมือนมาอยู่ที่ตัวผมหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ